ข่าวดีผู้สูงอายุเฮดังลั่น รับเงินพร้อมกันทั่วประเทศกันยายน สองห้าหกห้า สูงสุด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท รายละเอียดคลิปนี้ ข่าวดีล่าสุดนะครับสำหรับผู้สูงอายุเฮดังลั่นกันเลยนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ ในเดือนกันยายน หกห้า นี้ ผู้สูงอายุคุณจะได้เงิน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ในกรณีที่คุณดูเผื่อคนอื่นนะครับ ผมก็เดี๋ยวดูคลิปนี้คุณจะได้รู้คนในครอบครัวของท่านนะครับ ที่ได้เงินของผู้สูงอายุเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่อย่างไรอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่กันไปทีละส่วนเลยนะครับ ว่าเงินเนี่ยสูงสุด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทในเดือนกันยายนเนี่ยมีเงินอะไรบ้าง แล้วเงินแต่ละส่วนนะครับ ได้วันไหนอย่างไรทำอย่างไรให้ได้เงินนะครับ โอเค เราจะไล่กันไปทีละเงินเลยนะครับผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดกันถึงนะครับ เงินเนี่ยหลักๆแล้วนะครับ เงินที่ได้จะแบ่งเป็นสามก้อนสามส่วนนะครับ เงินส่วนแรกคือเงินของเบี้ยผู้สูงอายุที่ทุกท่านที่เป็นผู้สูงอายุได้อยู่แล้วนะครับ อันที่สองคือเงินเพิ่มช่วยเหลือพิเศษของผู้สูงอายุนะครับ ที่มีการอนุมัติของครม.นะครับ แล้วก็ส่วนที่สาม เงินเข้าเพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้เพิ่มตรงส่วนนี้ไปด้วยจ้ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเงินแต่ละส่วนเนี่ย ได้เท่าไหร่อย่างไรแล้วผู้สูงอายุนะครับ ในครอบครัวคุณหรือตัวคุณถ้าคุณเป็นผู้สูงอายุคุณดูคลิปนี้ คุณจะได้เท่าไหร่อย่างไรอ่ะมาดูกันนะครับ สำหรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ ก็จะ อันนี้เราไล่ไปสองส่วนก่อนแล้วกันนะครับ เราจะไล่ในส่วนของเงินเบี้ยผู้สูงอายุ และเงินเพิ่มช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุนะครับ เอาสองส่วนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะ เพิ่มของเงินที่บ้ายของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมให้นะครับ โอเค ส่วนแรกนะครับผมก็คือในอายุ หกสิบ ถึง หกสิบเก้า ปีนะครับผมสำหรับผู้สูงอายุ คุณจะได้เงินนะครับ อ่าผมใช้คำว่านี่ละกัน นี่นี่นี่ยกตัวอย่างให้อย่างนี้นะครับ เบี้ยผู้สูงอายุนะครับได้หกร้อยนะ แล้วก็เงินเพิ่ม หนึ่งร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวจะเขียนก็คือพูดง่ายๆคือเงินปกติกับเงินเพิ่ม ปกติได้หกร้อยเพิ่มหนึ่งร้อยเท่ากับ ถ้า หกสิบถึงหกสิบเก้า ได้เจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า นะครับ ปกติ กับเงินเพิ่ม ปกตินะครับคุณได้เจ็ดร้อยบวกเงินเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับแปดร้อยห้าสิบ บาทสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีนะครับ ต่อมานะครับผู้สูงอายุที่มีอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี ปกติบวกเงินเพิ่ม ปกติคุณได้แปดร้อยนะครับ บวกเงินเพิ่มอีกสองร้อยรวมกันเป็น หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็กลุ่ม เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ปกติ บวกเงินเพิ่ม ปกติครับคุณจะได้ หนึ่งพัน บาท บวกเงินเพิ่ม สองร้อยห้าสิบ รวมกันเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยคือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทแล้ว แล้วทำไมมันถึงเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทสูงสุดล่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าทุกช่วงอายุนะครับ ถ้าคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ คุณจะได้เพิ่มอีก ห้าสิบ หรือว่า หนึ่งร้อย บาท ทำให้สูงสุดของ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย ก็บวกอีก หนึ่งร้อย นะครับ นี่คือสูงสุดนะ ก็คือเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ตามต้นคลิปที่บอกเอาไว้เลยนะครับ อ่า แล้วมาสรุปกันอีกทีนะครับ ว่าใครเนี่ยจะได้เท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่นะครับ อ่า หกสิบถึงหกเก้านะครับ เงินปกติ หกร้อย เงินเพิ่ม หนึ่งร้อย เป็น เจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดร้อย เนี่ยก็บวกอีก หนึ่งร้อย สูงสุดนะครับ ก็จะเท่ากับ แปดร้อย นะ แล้วก็มา เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า นะครับ เงินปกติ เจ็ดร้อย เงินเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ รวมเป็น แปดร้อยห้าสิบ บวกกับเงินอีกร้อยหนึ่งของบัตร ถ้าเกิดคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้สูงสุด เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ นี่คือเงินสูงสุดนะครับ ก็จะอาจจะได้ เก้าร้อย บางคนนะครับ ขึ้นอยู่กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณเป็นแบบไหนนะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังต่อจากนี้นะครับ ต่อมา แปดสิบถึงแปดสิบเก้า นะครับผมก็เงินปกติเนี่ย แปดร้อย เงินเพิ่ม สองร้อย รวมกันเป็น หนึ่งพัน บวกเพิ่มอีก หนึ่งร้อย สูงสุดนะครับ เท่ากับสูงสุดได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะฮะ ต่อมานะครับ เก้าสิบ ปีขึ้นไป ก็เงินปกติเนี่ย ได้ หนึ่งพัน บวกอีก สองร้อยห้าสิบ เงินเพิ่ม เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บวกอีก หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทที่ทุกคนที่คุณจะได้เพิ่มสำหรับ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับ อ่ะทีนี้มาดูครับว่าเงินแต่ละส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินปกติเงินเพิ่มและก็เงินในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเข้าวันไหนอย่างไรนะครับ โอเค มาดูกัน เงินแรกนะครับผมเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ ก็หรือเรียกว่าเงินปกติ ที่เมื่อกี้เราพูดกันเงินปกติเนี่ยจะเข้านะครับ รอบที่หนึ่งนะครับ ก็คือวันศุกร์ที่เก้ากันยายน สองห้าหกห้า นะครับผมเมื่อคุณได้เปิดปฏิทินดูนะครับ คุณจะค้นพบว่า วันที่เก้ากันยาเนี่ยจะตรงกับวันศุกร์ นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วปกติเงินเบี้ยปกติเนี่ยเขาจะได้วันที่สิบใช่ไหมครับ แต่เดือนนี้นะครับวันที่สิบเนี่ยตรงกับเสาร์อาทิตย์เขาก็เลยเลื่อนล่นมาเป็นวันที่เก้าแทน ก็เลยได้เก้ากันยานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะได้ตามยอดเงินปกติเลยนะครับ ก็จะไล่ไปนะฮะจำได้ไหมนะครับ นี่นะครับ นี่นะหกสิบ ได้หกสิบถึงหกสิบเก้า หกร้อย เจ็ดสิบเจ็ดเก้า เจ็ดร้อยเข้านะครับแปดสิบถึงแปดสิบเก้าได้เข้าแปดร้อย เก้าสิบปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน นะครับอ่าอันนี้ก็จะเข้าไปก่อนตามยอดนี้ก่อน ต่อมา ก็จะมีเงินเพื่อยังชีพแก่ผู้มีผู้มีรายได้น้อยนะครับผมก็คือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเข้ารอบสองตรงนี้เนี่ยจะเข้าในวันพฤหัสที่ สิบห้า กันยายน หกห้า นะครับอ่าเมื่อคุณดูปฏิทินก็จะค้นพบว่าวันที่ สิบห้า กันยายนเป็นวันพฤหัสนะฮะ อ่าสองห้าหกห้า ก็จะเข้าบัตรสวัสดิการนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย จะ เป็นเงินที่ผมบอกว่าได้เพิ่มมา ห้าสิบ กับ หนึ่งร้อย นะครับวันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกห้า นะครับก็ได้เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผม ก็ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ต่อเดือนผู้สูงอายุได้รับสิทธิ์ตั้งแต่เดือนตุลาตรงนี้เนี่ยก็คือได้มาตลอดนะครับ จนถึงเดือนกันยายนหกห้าก็คือเดือนนี้นั่นเอง เงินตรงนี้เนี่ยสามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมเดือนถัดไปได้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับห้าสิบบาทกับร้อยหนึ่งนะครับก็จะดูตามเกณฑ์แบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีนะครับคุณจะได้หนึ่งร้อย ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี พูดง่ายๆก็คือน้อยกว่า สามหมื่น ได้หนึ่งร้อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณมีรายได้มากกว่า สามหมื่น แต่ไม่ถึง หนึ่งแสน ไม่เกิน หนึ่งแสน นะครับคุณก็จะได้ห้าสิบบาทตรงนี้บวกเข้าไป จะได้ในวันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกห้า เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับนี่คือเงินอันที่สอง ต่อมา เงินในส่วนที่สามนะครับก็คือ เงิน ช่วยเหลือพิเศษนะครับหกเดือนสำหรับผู้สูงอายุกว่า สิบจุดเก้าห้า ล้านคนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขามีจ่ายให้กับคุณมาแล้ว นานแล้วนะครับผมก็คือจ่ายให้ตั้งแต่ ช่วง สิบเก้า กรกฎาคม สิบเก้า สิงหาคมแล้วก็ สิบเก้า กันยานะครับโดยได้เงินเนี่ยหนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ หกสิบถึงหกสิบเก้า เมื่อกี้ที่ผมบอกได้หนึ่งร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ได้หนึ่งร้อยห้าสิบ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ได้สองร้อย แล้วก็เก้าสิบปีขึ้นไปได้สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับอ่านี่คือรายละเอียดนะ เงินนะครับจะเข้าวันจันทร์ที่ สิบเก้า กันยายน เมื่อคุณดูปฏิทินนะครับก็จะค้นพบว่าวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับเป็นวันจันทร์นะครับก็คือวันจันทร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกห้า เป็นเงินช่วยเหลือพิเศษของเดือนกันยายน สองห้าหกห้า นั่นเองนะครับนี่ก็คือเงินสามส่วนที่คุณจะได้นะครับรวมแล้วเนี่ยก็จะได้สูงสุดถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทตามที่ผมได้บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้อีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพรวมนะครับว่า มีเงินอะไรเข้าบ้างนะครับเอาเป็นสรุปของเงินเข้าแล้วกันนะครับส่วนเรื่องของได้เท่าไหร่เนี่ยกลุ่มอายุเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวคุณย้อนไปดูช่วงแรกๆที่ผมพูดไปนะครับ อ่ะสรุปนะครับก็คือช่วงแรกนะครับเงินที่ได้เนี่ยครั้งแรกเลยก็คือจะเข้าวันศุกร์ที่เก้ากันยายนสองห้าหกห้านะครับเป็นเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ตามปกตินะครับที่คุณจะได้รับก็คือได้ตั้งแต่นะครับหกถึงหกเก้า หกร้อย เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดร้อย แปดสิบแปด เก้า แปดร้อย เก้าสิบปีขึ้นไป หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็เงินส่วนที่สอง สิบห้ากันยายนสองห้าหกห้าครับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็คือตามกลุ่มที่ผมได้เล่าให้ฟังไปนะครับ ก็ห้าสิบกับหนึ่งร้อยบาทรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีได้หนึ่งร้อยบาทรายได้เกิน สามหมื่น บาทแต่ไม่ถึง หนึ่งแสน บาทก็คือได้ห้าสิบบาทนั่นเองนะครับ และส่วนที่สามครับก็เป็นเงินนะครับช่วยเหลือพิเศษเพิ่มที่ได้หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทนั่นเองนะครับก็จะไล่กันไปหกสิบถึงหกสิบเก้าได้หนึ่งร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบปีขึ้นไปได้สองร้อยห้าสิบนะครับเงินจะเข้าในวันที่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกห้าเป็นวันจันทร์นั่นเองนะครับ แล้วเมื่อครบตรงนี้นะครับก็คือคุณจะได้เงินเนี่ยสูงสุดถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับถ้าคุณตามมีความครบตามที่ผมบอกหมดถ้ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าเป็นผู้สูงอายุแล้วมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยแล้วตรงได้รับเกณฑ์นะครับรายได้ไม่ถึง สามหมื่น บาทต่อปีก็จะได้สูงสุดถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทได้เลยนะครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดครับที่ผมเรียกมาฝากทุกท่านเลยเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบว่าเงินคุณจะเข้าวันไหนอย่างไรรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้เนี่ยคือรายละเอียดทั้งหมด ที่ผมรีบนำมาฝากทุกท่านเลยนะครับถ้าเกิดคุณมีคำถามใดๆเพิ่มเติมนะครับสามารถพิมพ์มาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับหรือว่ากดชื่อคลิปนี้พอกดชื่อเสร็จจะมีไลน์แอดแอดไลน์ตรงนั้นนะครับส่งคำถามปัญหาสิ่งที่คุณอยากให้ผมช่วยเนี่ยมาให้ผมได้สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจสำหรับวันนี้ผมรักคุณมากๆรักษาสุขภาพมากๆนะครับวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ